กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 ออกแถลงกรณีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสุรินทร์ร้องเรียนว่าถูกตำรวจระดับสารวัตรซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาในขณะนั้นสั่งให้ตำรวจ 14 นายโอนเงินเบี้ยเลี้ยงจากการปฏิบัติงานในช่วงโควิดจำนวน 5,200 ถึง 13,520 บาท รวมทั้งหมด 128,800 บาทให้กับนายตำรวจนายนี้นะครับ ในช่วงเดือนกันยายนปี 2563 แต่ว่าไม่มีใครกล้าร้องเรียนเพราะกลัวจะกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ ในแถลงการชี้แจงว่าการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงปรากฏในการสนทนาตามข่าวเป็นภาพตารางการโอนเงินเข้าบัญชีของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์จริง แต่ว่าเป็นการเบิกจ่ายเงินสำหรับเดินทางไปราชการสืบสวนปราบปรามในพื้นที่รับผิดชอบ เป็นงบค่าธรรมเนียมเสริมงบประมาณปี 2563 ซึ่งมีการเบิกจ่ายในช่วงเดือนกันยายนปีเดียวกัน ไม่ใช่งบประมาณเบี้ยเลี้ยงโควิดตามที่ปรากฏเป็นข่าว และการเบิกจ่ายงบประมาณสำหรับการเดินทางไปราชการเพื่อการสืบสวนปราบปรามของ 2 ชุดปฏิบัติการมีกำลังพลชุดละ 14 นายรวม 28 นาย ทุกนายได้รับเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะครับตามระเบียบของทางราชการครบถ้วน ส่วนการร้องเรียนที่ต้องโอนเงินเบี้ยเลี้ยงให้กับผู้บังคับบัญชานั้นจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง 30 นาย หากพบกระทำผิดจริงก็จะดำเนินการทางอาญาและทางวินัยโดยจะรายงานผลให้ทราบภายใน 7 วันครับ